อีกรอบนึง เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาเปลี่ยน แกนปั๊มน้ำ ใบพัดปั๊มน้ำ ครับผม ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา วิธีการเปลี่ยน ตัว เฟืองปั๊มน้ำใบพัดปั๊มน้ำของรุ่นรถ NSR150RR นะครับผม ซึ่งตอนแรกผมได้ทำการ เปลี่ยนตัวชุดซ่อมไปแล้วครับ แต่ว่า พอดีเหมือนเฟืองมันน่าจะรูด เพราะว่าเป็นของเทียมนะครับ อันนี้ผมก็เอาของเทียมอีกเพราะไม่มีเงินเบิก มือหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเป็นยังไงติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรื้อฝาข้างแป๊บนึงนะครับ ก็สรุป เฟืองตัวในไม่มีปัญหาเลยนะครับ มันมาเป็นตัวนี้ครับ ตัวนอก คือผมใช้เป็นตัวที่เป็นพลาสติก แล้วคราวนี้มันจะฝังน็อต ที่อยู่ข้างในตัว แกนพลาสติกตัวนี้นะครับ มันทำให้ตัวน็อตกับตัวพลาสติกเนี่ย มันรูดครับ มันก็เลยทำให้ปั่นน้ำไม่ได้ สู้แรงน้ำไม่ได้ ตอนนี้ผมดึงออกมาละ แล้วมันเอาน็อตออกไปได้ ผมก็เลยเอา กาวสองตาเนี่ยอัดเข้าไป เดี๋ยวรอสักพักว่าจะหมุนน็อตออกนะครับผม แล้วคราวนี้ผมซื้อตัว นี่ครับ ไม่รู้ว่าแท้ไหมนะครับ คือ มันจะเป็นอลูมิเนียมเลยครับผม เนี่ยครับ คือมันจะเหมือนคล้ายๆว่ามันฝังน็อตไว้นะที่เป็นพลาสติกอะ ฝังน็อตไว้ข้างใน แล้วคราวนี้ไอ้น็อตตัวเนี้ยกับตัวพลาสติกตัวเนี้ยมันรูด มันก็เลยทำให้ ปั่นน้ำไม่ได้นะแต่เฟืองตัวในยังโอเคอยู่ พวกซีลพวกอะไรผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคครับผม ครับ นี่คือตัวการ คือไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นน็อต ตัวเมียฝังไว้แบบนี้ เสร็จแล้วไอ้ตัวใบพัดเนี่ยมันหมุนฟรีกับน็อตได้ มันก็เลยทำให้ ไม่พัดน้ำนะครับ มันก็เลยทำให้ความร้อนขึ้น นี่นะฮะ ตรงพวก ซีลพวกเซรามิกก็ยังโอเคอยู่ ผมเพิ่งเปลี่ยนขับไปยังไม่ถึง600โลเลย เนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ใช้ของแท้นะ อันนี้ก็ของเทียม คือน่าจะตัวนี้แตกก่อน แล้วผมถึงจะเปลี่ยนเฟือง เพราะผมสั่งเฟืองอีกตัวนึงมาแล้ว แต่มันยังใช้ได้อยู่ ผมเสียดาย โอเคครับผม หลังจากที่ ได้เปลี่ยน ตัวใบพัดปั๊มน้ำตัวนอกไปนะครับ อาการเครื่องนะครับผม ไม่มีน้ำซึมนะฮะ ก็หม้อน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวรอวอร์มเครื่องอีกสักหน่อยแล้วดูความร้อนนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ขึ้น น้ำวนปกติแล้วครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมหรือรั่ว นะครับผม โอเคครับ น้ำข้างใต้ก็ไม่มีรั่วนะฮะ ตอนที่ผมใส่ตัวใบพัดพลาสติกเนี่ย จะมีน้ำซึมอยู่น้อยหนึ่งนะฮะ นี่เลย เจ้าตัวปัญหา ตัวนี้เบิกของแท้ใช้จบๆนะครับ สวัสดีครับ ผ่านครับ ไปเทสมาแล้ว วู้